ส่วนความเคลื่อนไหวที่บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะคะซึ่งกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวมีการนัดรวมตัวชุมนุมกันที่หน้าสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เพื่อที่จะยื่นหนังสือเรียกร้องให้คณะผู้บริหารแสดงความรับผิดชอบหลังออกอากาศรายการตอบโจทย์ตอนที่ 5 ไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะเราจะไปติดตามรายละเอียดนะคะจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะผู้สื่อข่าว Voice TV จะรายงานผ่านทางโทรศัพท์เข้ามาคุณวิภาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะ สถานการณ์ผู้ชุมนุมกว่า100 คนนะคะ ก็ได้ แยกย้ายกันไปแล้วค่ะ เนื่องจากว่าได้มีผู้อำนวยการสำนักสื่อพลเมืองนะคะ นายสมเกียรติจันทรศรีมาค่ะ ได้ออกมายื่นมารับหนังสือกับกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ คุณวิภามีโอกาสได้พูดคุยกับตัวแทนกลุ่มหรือไม่คะในการยื่นหนังสือครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะทางตัวแทนของกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวนะคะ ก็คือได้เรียกร้องให้ทาง ทีมรายการตอบโจทย์นะคะ แสดงความรับผิดชอบต่อการนำเสนอเนื้อหารายการที่หมิ่นเหม่และพาดพิงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีวิทยากรที่ร่วมดำเนินรายการนะคะ มีการชักนำการเสนอต่อไปในทางลบล้างต่อสถาบันเบื้องสูงของคนไทยนะคะ ที่ออกอากาศเมื่อวันจันทร์ที่
ค่ะ
18 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ก็ได้เคยเดินทางมาร้องขอให้ทางสถานี ชะลอการออกอากาศนะคะ เนื้อหาตอนสุดท้ายแล้ว แต่ทางสถานีก็ผิดเงื่อนไขค่ะ คือนำมาออกอากาศโดยไม่สนใจมาตรา 37 นะคะ แห่งพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงโทรทัศน์พุทธศักราช 2551 ค่ะ ที่ระบุว่าห้ามออกอากาศเนื้อหารายการที่มีลักษณะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ
ค่ะ
โดยค่ะสำหรับข้อเรียกร้องของกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวนี้นะคะ ก็คือมีการเรียกร้องให้ผู้ชุมนุม ขอให้คณะผู้บริหารทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะคะ รับผิดชอบคือการออกมากล่าวขอโทษต่อสังคมค่ะ แล้วก็ลาออกจากการทำงานค่ะ
อันนี้คือในส่วนของผู้ผลิตรายการและตัวผู้อำนวยการสถานีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและหลังจากนี้จะมีแนวทางดำเนินการต่อไปจะให้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการที่จะออกมาแสดงความรับผิดชอบในกรณีนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวนะคะ ก็ได้ถ้าต่อไปก็คือ ไม่มีการกล่าวขอโทษหรือว่าลาออกจากตำแหน่งก็จะมีการดำเนินทางการกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะและในส่วนของฝั่งของผู้บริหารของไทย PBS ที่มารับเรื่องร้องเรียนมีการพูดคุยประเด็นนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ นายสมเกียรติจันทรศรีมานะคะ ได้ออกมารับหนังสือแล้วก็ไม่มีการพูดคุยใดๆค่ะ ก็คือมารับหนังสือแล้วก็เดินกลับเข้าไปในสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ค่ะ
ค่ะณขณะนี้ถือว่าบรรยากาศนั้นสงบเรียบร้อยทุกคนแยกย้ายกลับตามปกติแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็มีประชาชนบางส่วนที่กำลังยืน รออยู่ด้านหน้านะคะแต่ว่าก็มีจำนวนมากแล้วที่ทยอยกันกลับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วดูแล้วบรรยากาศตอนนี้คุณวิภาอยู่หน้าไทย PBS หรือว่าอยู่ภายในสถานีคะ
อยู่ด้านหน้าสถานีไทย PBS ค่ะก็คือมี ผู้รักษาความปลอดภัยนะคะจำนวนประมาณ10 คนค่ะแล้วก็มีตำรวจค่ะประมาณ10
ค่ะ
นายค่ะมายืนให้รักษาความปลอดภัยอยู่ด้านหน้าสถานีค่ะ
แต่ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์นั้นยังคงปกติอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะผู้สื่อข่าว Voice TV นะคะก็ไปติดตามสถานการณ์ที่หน้าสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ค่ะหลังจากที่ประชาชนนะคะกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวก็นัดรวมตัวกันที่หน้าสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เพื่อที่จะยื่นข้อเรียกร้องนะคะหลังจากที่มีการออกอากาศรายการตอบโจทย์ตอนที่ 5 ค่ะโดยกลุ่มประชาชนทนไม่ไหวนะคะก็ออกมาเรียกร้องให้ผู้บริหารของไทย PBS แล้วก็ในส่วนของทีมงานของรายการตอบโจทย์ออกมาขอโทษนะคะในการรับผิดชอบกรณีที่มีการออกอากาศเทปนี้พร้อมกับให้ผู้บริหารของไทย PBS นั้นลาออกแต่หากหลังจากนี้นะคะยังไม่มีการดำเนินการใดๆก็จะมีการไปยื่นในเรื่องของกระบวนการชั้นศาลต่อไปค่ะ